ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วกับเทคนิคการหาเงินออนไลน์เข้า Truemoney wallet ค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้พูดคำว่าเข้าเนาะ จริงๆคำว่าเข้าเนี่ยไม่มีรอเรือ <laughs> โอเค ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในเกมสร้างเมืองค่ะ เป็นเกมเกี่ยวกับทำเศรษฐกิจพอเพียงสร้างบ้านเมืองอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยตอนนี้น้ำก็เล่นมาถึงตัวนี้แล้ว จะมี ผู้หญิงเขาให้คำแนะนำนะคะ เราก็ฟังเขาไปเนาะ ซึ่งเกมนี้นะคะเราจะเล่นเชื่อมกับแอป Cassin จะเล่นเชื่อมกับแอป Cassin นะคะท่านผู้ชม ก็คือเล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบกำหนดที่เขาให้รับเหรียญนะคะ มาดูคำว่า hot จะเป็นสีได้ไงนะคะ HOT กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นกดไปที่คำว่าได้รับ นี่นะคะทุกคน เกมที่น้ำเล่นเมื่อสักครู่นะคะ มันจะมาอยู่ในหน้าตัวนี้ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนหาเลยค่ะ มันจะเป็นรูป รถกระบะเนาะ ให้ทุกคนเลื่อนหาเลยนะคะ ถ้าทุกคนเจอแล้วทุกคนก็แค่กดแตะเข้าไป แล้วก็กดไปที่คำว่ารับจุดๆๆตอนนี้นะคะ มันก็จะไปเด้งที่ Play Store ค่ะ สำหรับใครนะคะที่โหลดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้าเล่นไปเหมือนน้ำแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยมาที่คำว่า INPROGRESS นะคะ ตัวนี้ตัวที่2ของเราปัดมานะคะ เนี่ยเราก็จะเห็นเกมที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะคะท่านผู้ชมก็คือเกม ตัวนี้ To Chip ใช่ไหม อันนี้น้ำก็อ่านไม่ออกนะคะ โชมชิปอะไรไม่รู้ แต่ว่าในแอปนี้มันจะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะทุกคน ในแอปตัวนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็นรูปธนาคารแล้วก็มีตัวดอลลาร์นะคะ ไม่ใช่ขึ้นรูปแบบ รถเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวภาษาของชื่อแอปเนี่ยยังเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม โอเคสำหรับใครที่เล่นเหมือนน้ำแล้วนะคะ เล่นแล้วก็ทำอะไรเหมือนน้ำเรียบร้อยแล้ว ให้เราเนี่ยกดแตะเข้าไปที่แอปเลยค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนจะเห็นข้อความนะคะ เขาบอกว่าหากต้องการรับ 2,470 คะแนน ให้เราเนี่ยติดตั้งและดูคู่มือการใช้งาน และก็ อะไร have อะไรทุกคน แต่ให้ดูคู่มือการติดตั้งการใช้งานนะคะ เราก็จะได้รับ